เพราะนอกเหนือจากในเรื่องของการร้อยเรียงให้เกิด 52 สัปดาห์ว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรกับพืชแล้วเนี่ย การที่เราสามารถจะบอกได้ล่วงหน้าอย่างน้อยสัก 3 วัน ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพลี้ยกระโดดจะลงทำลายไหม จะมีโรคไฟทอปธอราไหม จะมีโรคผลเน่าหรือเปล่า โรคแคนเคอร์จะระบาดหรือไม่ เกษตรกรจะได้เตรียมตัวทัน เตรียมรับ เตรียมสู้ แล้วเตรียมป้องกันความเสียหายได้
เราเรียนรู้กันมาตลอดนะครับว่าพืชก็คือสิ่งที่มีชีวิต และคนเราก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกัน เมื่อเราเจ็บป่วยได้ พืชก็เจ็บป่วยได้เหมือนกัน เวลาที่เราเจ็บป่วย บางครั้งเราไม่รู้ว่าเราเจ็บป่วยมาจากอะไร เราเดินไปร้านขายยาแล้วเราไปสั่งยาว่าขอยาแก้ปวดหัว แต่เราไม่รู้ว่าเราปวดหัวเพราะอะไร ในทางการเพาะปลูกก็เหมือนกันครับ เกษตรกรพบเจอว่าพืชของเขาเป็นโรคหรือป่วย เขารู้ว่ามันป่วยเป็นอะไร เขาก็เดินไปซื้อยารักษาโรคพืชให้กับเขา แต่เขาไม่รู้นะครับว่ามันป่วยแบบนี้เพราะสาเหตุหรือวิธีการอะไร ที่ทำให้มันป่วย เมื่อไม่รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าพืชของเขาป่วยด้วยอะไร สิ่งที่ทำได้นะครับ ก็คือการรักษาที่ปลายเหตุ ก็เหมือนกับการที่เดินไปซื้อยาแก้ปวดมากินนั่นเอง เมื่อมีแต่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรต้องจ่ายไปอย่างมหาศาลนั่นก็คือต้นทุน แต่เขาจ่ายลงไปโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ความสัมพันธ์กับ3สิ่งนะคะ เราเรียกอันนี้ว่าเป็นสามเหลี่ยมศัตรูพืช ทางด้านโรคพืชใช้คำว่าสามเหลี่ยมโรคพืช มันจะอธิบายได้ว่าการเกิดโรคใดโรคหนึ่ง กับพืชชนิดหนึ่งนั้นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยปัจจัย3อย่างด้วยกัน แล้วก็ในแต่ละอย่างนั้นเขาจะใช้เส้นตรงคือด้านของสามเหลี่ยม แล้วเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าทุกด้านมาพบกันทั้งหมด เราพยากรณ์ได้ว่าอันตรายที่จะเกิดจากศัตรูนั้นเกิดแน่ ตัวอย่างอย่างเช่นอย่างกรณีของตัวโรคแคนเคอร์ในพืชตระกูลส้ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส้มโอก็เป็นศัตรูสำคัญ ขณะเดียวกันถ้าเราหาปัจจัยของสิ่งแวดล้อมเจอว่าตัวเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนั้นชอบสภาพอากาศแบบไหน ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของสามเหลี่ยม ก็แปลว่าสามเหลี่ยมเกิดแล้วสองด้าน ถูกไหมคะ ด้านที่3คือขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของต้นพืชและชนิดของพืช เพราะงั้นถ้าต้นพืชชนิดนี้แม้จะอ่อนแอต่อโรคแต่เราดูแลให้แข็งแรงได้โรคก็จะไม่เกิด นั่นแปลว่า การเกิดโรคแคนเคอร์กับส้มโอจะเกิดได้ถ้าสามเหลี่ยมครบทั้ง3ด้าน อันนี้คือทฤษฎีสามเหลี่ยมโรคพืช ในแง่ของทางศัตรูพืชอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไรก็ดี แมลงศัตรูก็ดี อย่างส้มโอก็จะมีศัตรูพืชอีกตัวหนึ่งก็คือหนอนชอนใบ ก็คล้ายกันค่ะ สามารถอธิบายได้ ทีนี้ย้อนกลับไปในเรื่องของโรคแคนเคอร์นิดหนึ่งจะได้เข้าใจว่าโรคแคนเคอร์เองเนี่ยเขาไม่ได้เกิดกับ ผลส้มโอตั้งแต่เล็กจนถึงเก็บเกี่ยว แต่เขาจะมีช่วงหนึ่งที่อายุผลเท่านี้ และสภาพอากาศแบบนี้คือมีฝนตกหรือความชื้นนะคะจะเกิดอาการของโรค อย่างส้มโอก็จะเป็นตอนลูกเล็ก ไม่ใช่ผลอ่อนด้วย อายุลูกนั้นประมาณสัก3เดือนก็จะเป็น แต่ถ้าเป็นส้มโอที่อายุ7เดือน6เดือนใกล้จะเก็บแล้วจะไม่เป็นโรคนี้ แต่แผลที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนอายุ 3-4 เดือนยังคงอยู่ แล้วทำให้ผลส้มโอนั้นเนี่ยตกเกรดทันที
ในโลกเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกขึ้น วันนี้ในการทำการเกษตร สามารถนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือและเครื่องช่วยต่างๆในการเพาะปลูก และเพิ่มผลผลิตกันบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบการให้น้ำ ปุ๋ย หรืออื่นๆ แต่มันจะดีกว่าหรือไม่ หากวันนี้เรามีเครื่องมืออัจฉริยะ ที่เข้ามาช่วยในการเพาะปลูกและป้องกันปัญหา ตอบคำถามหรือข้อสงสัยให้กับเกษตรกรได้อย่างทันท่วงที
ในหลักการของ 52 สัปดาห์เนี่ยมันจะรวมในเรื่องของการดูแลพืช โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ธาตุอาหาร การให้ปุ๋ยด้วย เรามีเครื่องมือนะคะว่าที่จริงเรามีผลของการวิเคราะห์ดิน เรามีเครื่องมือที่ปัจจุบันนี้ในหลาย ๆ ประเทศก็ใช้ติดไปกับเครื่องจักรกลเลย อย่างกรณีของ ไร่อ้อย อุปกรณ์เครื่องมืออันนี้เนี่ยติดอยู่ท้ายแทรกเตอร์ แล้วทุกครั้งที่เขา เรียกอะไรไถพรวนดินไปด้วย อุปกรณ์เหล่านี้จะอ่านค่าของดินเลย อ่านเป็นดิจิทัล แล้วส่งค่าอันนี้เนี่ยผ่านขึ้นไปยัง ดาวเทียม แล้วตัวเครื่องจักรคือตัวแทรกเตอร์ ก็อ่านค่าเหล่านี้จากดาวเทียมอีกที ขณะเดียวกันมันมีเครื่องมืออัตโนมัติที่เป็นตัว ทำให้อุปกรณ์การใส่ปุ๋ย ปรับตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายซึ่งเป็นแม่ปุ๋ย ที่ติดอยู่ท้ายแทรกเตอร์เนี่ยไปทุกๆตารางนิ้วตารางเมตรของพื้นที่ได้อย่างถูกต้อง ในอนาคตสิ่งที่จะตอบได้ จะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ จะไม่ใช่ expert แต่จะเป็น AI คือเขาจะเรียนรู้ได้โดยคนเอาข้อมูลเหล่านี้ป้อนให้เขา แล้วโดยที่เขาเรียนรู้ไปจากสภาพที่เขาเห็น หรือมีการ ส่งผ่านภาพให้เขาได้เรียนรู้ระยะหนึ่งของพืชใช้ 5,000 ภาพเพื่อให้ตัวของ AI ตัวของระบบนั้นเขาได้เรียนรู้โดยการจำพอเขาจำไปนานๆพอถึงระยะนี้ปุ๊บแล้วเขาอ่านอากาศออกหรือเขามีเครื่องมือที่รู้สภาพอากาศเขาจะเตือนเราเลย โดยที่ไม่ต้องใช้คน ไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญอีกแล้วจะเตือนทันทีเลยเฮ้ยูปลูกส้มนะใบส้มอยู่อายุ 45 วันแล้วนะ พรุ่งนี้จะมีฝนตกนะถ้าตกจริงอยู่ระวังเลยว่า เกิดแน่แคนเคอร์ เกิดแน่โรคไฟทอปธอราเกิดแน่เพลี้ยไฟ เขาจะเตือนเราได้ เพราะว่าอุปกรณ์ทางด้าน ไอทีปัจจุบันมันไปไกลเหลือเกินแล้ว นะคะเพียงแต่เราจะทำยังไงที่ไปให้ทันมันเท่านั้นเอง
กุญแจสำคัญในการที่จะทำให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงการเกิดโรคพืชที่ทำให้ผลผลิตเสียหายหรือมีคุณภาพที่ลดลงไป นั่นคือความเข้าใจเรื่องที่มาของสาเหตุของการเกิดโรค สามเหลี่ยมโรคพืชคือพื้นฐานของความเข้าใจในสาเหตุที่แท้จริงจะเกิดขึ้นไม่ได้อย่างแน่นอน หากเราไม่สามารถประกอบข้อมูลทั้ง3ด้านได้ครบนั่นคือ ชนิดของพืชและอายุของพืช สภาพอากาศที่เหมาะสม เชื้อโรคและแมลงที่จะเติบโตกับพืชหรือสภาพอากาศนั้นๆเมื่อ3สิ่งนี้มาบรรจบกัน เราก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าโรคอะไร หรือแมลงชนิดไหนจะเกิดขึ้น เท่ากับเราได้ทราบว่า พืชป่วยหรือจะป่วยด้วยสาเหตุใด ทำให้เราสามารถป้องกันหรือแก้ไขได้อย่างถูกต้องนั่นเอง
สภาพของฟ้าอากาศ เพราะงั้นถ้ามีสภาพฟ้าอากาศอาจจะโดยทาง กรมอุตุนิยมวิทยาก็ดีหรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันต่างๆตอนนี้ก็ดีเนี่ย สามารถที่จะรู้ได้แต่คำว่าจะรู้ได้นั้นคือนักวิชาการรู้ เกษตรกรไม่รู้เกษตรกรบางรายอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าเนี่ยฝนตกและ3 วัน เดี๋ยวลูกส้มฉันก็จะเป็นแคนเคอร์ แต่ทำอะไรก็ไม่รู้ จะคันยังไงก็ไม่รู้แล้วใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อายุพืชเท่าไหร่อายุผลเท่าไหร่ที่อ่อนแอต่อโรคที่อ่อนแอต่อแมลง
และทั้งหมดนั่นก็คือปฐมบทของ 52 สัปดาห์ เรื่องราวยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในตอนต่อๆไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกในเรื่องราวของการเพาะปลูกพืชทั้ง 3 ชนิดที่ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการนั้นก็คือ ส้มโอ ทุเรียนและลำไย โดยผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางร่วมไปกับทีมนักวิจัยในการเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศคุณภาพของดิน แล้วนำมาปรับใช้ประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยี 52 สัปดาห์อย่างละเอียด ติดตามตอนต่อไปกับรายการขงเบ้งเกษตร รายการที่จะตอบโจทย์ปัญหาเรื่องการเพาะปลูก ด้วยข้อมูลวิทยาศาสตร์อย่างแม่นยำสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ